สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการ Market Today ค่ะ วันนี้มาพบเจอกันนะคะ เป็นเทปพิเศษ Market Today Exclusive นะคะ ที่จะมาพูดคุยกันผ่านทาง ไลน์ Official at Market Today กันก่อนเลยนะคะ ใครที่เป็นเพื่อนกันทางช่องทางนี้ จะได้รับชมคลิปพิเศษแบบนี้กันไปก่อนเลยนะคะ ทุกๆวันพฤหัสบดีช่วง สองทุ่มนะคะ ดังนั้นค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมรับฟัง Market Today นะคะ และที่สำคัญเป็นเพื่อนกันผ่านทาง ไลน์ at Market Today นะคะก็จะได้มีหัวข้อดีๆมาฟังกันเป็น EXCLUSIVE Special แบบนี้แหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพูดคุยกันในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการลงทุนแน่นอนหนึ่งในนั้นที่เราติดตามกันก็มีทั้งปัจจัยจากต่างประเทศ อัตราดอกเบี้ยเงินเฟ้อหรือว่าแม้แต่ทิศทางราคาพลังงานสงครามระหว่างรัสเซียยูเครนในประเทศเองก็ยังคงติดตามในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจด้วย แต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นในเรื่องของความคึกคัก การเปลี่ยนแปลงทางด้านของการเมืองสังเกตได้จากการที่เรามีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพกันไปนะคะ เราเห็นการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แหละค่ะ มันจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นไทย เดี๋ยวนี้พูดคุยประเด็นนี้กัน แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะคะ แน่นอนขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีของเรากันก่อนนะคะ True ห้าจี คบกับ True ดียิ่งกว่า และทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะ และแน่นอนนะคะว่าในเรื่องของการประเมินทิศทางภาวะการลงทุน เราจำเป็นต้องมีการพูดคุยกันกับทั้งผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญนักลงทุนที่เป็นผู้ที่มีคนเคารพนับถือกันนะคะ แล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าพอเวลาท่านพูดอะไรมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำให้เราเหมือนมีแรงบันดาลใจเป็นข้อคิดเกี่ยวกับการลงทุนด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นค่ะที่เราพูดถึงกันแล้ววันนี้ได้รับเกียรติมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะ ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ท่านเป็นต้องเรียกว่าเป็นบิดาเลยนะ นักลงทุนหุ้นคุณค่าของไทย และยังเป็นผู้เผยแพร่แนวคิดการลงทุนแบบเน้นคุณค่าคนแรกของประเทศไทย วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยในประเด็นนี้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ดอกเตอร์ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ
ค่ะดอกเตอร์ค่ะ
ครับ
ค่ะ อย่างที่หญิงบอกไปเนี่ยแน่นอนปัจจัยต่างๆที่เราพูดคุยกันในเรื่องของการลงทุนน่ะ
ครับ
เราก็ติดตามกันมาตลอดแหละ ทั้งในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยของเฟด เงินเฟ้อเอง ราคาพลังงาน สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครน มันเป็นปัจจัยต่างประเทศที่เราก็ติดตามกัน แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกันอยู่แล้วสำหรับในเรื่องของการลงทุน ทีนี้วันนี้อยากจะชวนดร.คุยกันเกี่ยวกับในเรื่องของมุมมอง
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นในบ้านเรา หนึ่งในนั้นที่นักลงทุนหรือว่าแม้แต่ตลาดอาจจะติดตามกันก็คือในเรื่องของสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้น เราเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลย แน่นอนปฏิเสธไม่ได้การเลือกตั้งผู้ว่าที่ได้คุณชัชชาติมาเนี่ยมันมีความคึกคักมากมายเกิดขึ้นเลยนะคะ จริงๆแล้วการเมืองมันมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนตลาดหุ้นไทยมากน้อยยังไงกันบ้างเหรอคะดอกเตอร์
เอ่อ จริงๆการเมืองกับตลาดหุ้นไทยเนี่ย อืม ในอดีตก็ไม่เกี่ยวข้องกันเท่าไหร่นะครับ เราก็มีรัฐประหาร มีเลือกตั้ง มีอะไร เอ่อ เรียกว่า ลุ่มๆดอนๆมาตลอดนะครับก็เป็นประชาธิปไตย สักพักหนึ่งเดี๋ยวก็กลับไปเป็น แนวกึ่งเผด็จการอะไรต่างๆนะ ก็ก็ผัดไปผัดมา นักลงทุนก็ไม่ค่อยสนใจมากเพราะว่าเขารู้สึกว่าเมืองไทยก็อย่างนี้แหละนะ แล้วสามารถอยู่ไปได้แล้วก็ เอาเข้าจริงๆเนี่ยในอดีตมันก็มีการเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านนะต้องยอมรับว่าประเทศเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ดีกับเรานะครับ
อืม
ความเป็นประชาธิปไตยอะไรต่างๆก็ไม่ได้ดีกับเรานะ หลายประเทศเนี่ยเพิ่งเพิ่งหลุดออกมาจากความเป็นเป็นเรื่องเป็นเป็นเป็นเผด็จการยาวนาน
อืม
ตั้งแต่สมัยก่อนก็มี นู่นตั้งแต่ฟิลิปปินส์ จะมาอินโดนีเซีย นะซึ่งก็ก็เคยมีเผด็จการยาวนานแล้วก็สุดท้ายก็ ล้มไปแล้วก็ กลับมาเป็นประชาธิปไตยตอนหลัง
ค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นแล้วเป็นเป็นเลยนะเป็นยาวนะตอนนี้จะเห็นว่าอย่างอินโดอย่างอะไรเนี่ยเขา ที่ดีมาก ภาพพจน์ดีมาก ฟิลิปปินส์เองก็ดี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 ขึ้นเยอะแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งที่ ได้ประธานาธิบดีแบบ งงๆเหมือนกันนะแต่ก็ก็ถือว่า
<chuckles> ค่ะ
หลุดพ้นละหลุดพ้นวังวนของความแบบ กลับมาเป็นมีรัฐประหารมีอะไรเขาหลุดพ้นไป ตอนหลังก็มีพม่า ซึ่งก็หลุดหลุดพ้นไป สมัยหนึ่งเลยนะ
อืม
คุณองซานซูจีขึ้นมา ทุกคนก็คิดว่าน่าจะยาวเหมือนกันเพราะว่าหลายประเทศเนี่ยพอเปลี่ยนแล้วเริ่มยาวใช่ไหม
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็รัฐประหารใหม่ ตอนนี้พม่าเรียกว่าจมเลยจมหนักกว่าเดิมนะเพราะว่ายุคสมัยใหม่เนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อน
ค่ะ อืม
จริงๆถามว่าพม่าพม่าทุกวันนี้ เขาร้ายแรงกว่าสมัยก่อนหรือเปล่าจริงๆไม่หรอกก่อนก่อนองซานเขาก็เขาก็เด็ดขาด
ค่ะ
ปิดประเทศเลยอะไรเลย แต่พอเปิดออกมาแล้ว ยุคสมัยมันเปลี่ยนแล้วยุคสมัยนี้คือยุคสมัยที่แบบว่า โลกทั้งโลกเนี่ยกำลังพยายามจะเคลื่อนไหวไปทางด้านประชาธิปไตยนะประชาธิปไตย
อืม
โดยเฉพาะประเทศที่ค่อนข้างเจริญค่อนข้างเปิด นะค่อนข้างเจริญค่อนข้างเปิด ส่วนใหญ่จะไม่จะจะจะหลุดหลุดพ้นไปหลุดพ้น นะเป็นประชาธิปไตยละไม่กลับละ พอพม่ากลับไปรอบนี้ ทั้งที่ไม่แย่เท่าเดิมนะยังดีอาจจะยังดีกว่าสมัยนู่น
อืม
แต่แต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไงสมัยนู้นคน tolerate ยอมได้ อ้าวก็
ค่ะ
ก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นอ่ะจะเหมือนกันสมัยก่อนบ้านเราก็ก็เป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นอ่ะก็ ก็ไม่ว่ากันใช่ไหมแต่ยุคสมัยนี้มันมันไม่เคยได้ ไม่เคยได้เพราะว่าโลกไม่ยอมรับแล้วตอนนี้จะเห็นว่าโลกไม่ยอมรับ นะ โลกประชาธิปไตยเนี่ยรวมตัวกันแน่นมาก เรื่องยูเครนก็เป็นส่วนหนึ่งนะก็ดูว่าไอ้อันนี้ไม่ได้ถ้าเป็นรัฐประชาธิปไตยที่คุณจะไปอะไรไม่ได้ ใช่ไหม เผด็จการจะมาทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาเขาเขา sanction เลยเขา sanction เขา เขามีปัญหาเลย พม่านี่พอเกิดปุ๊บเนี่ย แม้กระทั่งพวกเทเลนอร์พวกอะไรที่มี ไปไปเปิดมือถือโน่นนี่หยุด ประเทศอื่นๆก็หยุดเป็นแถวเลยนะ
อืม
คนไทยก็หยุด คนที่ไปลงทุนในในพม่าหลังจากที่ องซานมาองซานซูจีมาก็หยุดเลย ตอนนี้พม่าแทบจะปิดเลย
อืม
จะเห็นว่าการเมืองเนี่ยมีผลกระทบกับ กับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการปกครองเรื่องอะไรมากขึ้นเยอะ ใช่ไหมเขาไม่ยอมรับแล้วทีนี้ประเทศไทยเราก็โชคร้ายที่เกิดแต่ตอนที่เกิดนั่นน่ะ
ค่ะ
เอ่อแปดปีแล้วใช่ไหม เกือบแปดปี
ค่ะ เกือบ แปด ปีแล้ว
ใช่คือแปดปีตอนนั้นน่ะจริงๆโลกกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนเลย แต่ยังไม่เปลี่ยนดี
อืม
คือเกิดขึ้นประเทศไทยยังไม่โดน sanction อะไรมากนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆมีนะ แต่ว่าเขาก็หยุดในแง่ที่ว่า หยุดแค่นั้นน่ะต่อไม่ค่อยได้เช่น เออเราจะไปทำ สนธิสัญญาการค้าเสรีไหมเขาบอกไม่คุยไม่คุย จนทุกวันนี้ก็ยังแบบ
อืม
เฉื่อยมากเพราะว่าเขาก็ยังเห็นว่ามันมันยังไม่ใช่ไง ถึงแม้จะบอกว่ามีเลือกตั้งแล้วมันอะไรมีรัฐธรรมนูญใหม่แต่เขาก็ยังเห็นว่ามันก็ยังไม่ ไม่ชัดเพราะว่ากลายเป็นชุดเดิมยังอยู่นะเขาก็ยังคิดว่ามันก็ต่อเนื่องอยู่ในระดับหนึ่ง การต้อนรับการอะไรก็ยังยังไม่เท่าเดิมเอาอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหมเพราะยังเขายังรู้สึกว่ามันมันมันต่อต่อกันมานะบังเอิญตอนนั้นเกิดตอนแปดปีที่แล้วเนี่ยโลกยังไม่ค่อยเปลี่ยนมากถึงเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ถ้าเดี๋ยวนี้เกิด รุนแรงอย่างอย่างพม่าเนี่ยเกิดมาสองปีเนี่ยรุนแรงมาปีกว่า ไม่ยอมเลยไม่ยอม ถ้าประเทศไทยจะเกิดใหม่เสร็จเลยนะตอนเนี้ยไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้แล้ว
ไม่
ค่ะ
ไม่ได้แล้วโลกมันเปลี่ยนไปโลกมันเจริญขึ้นเยอะแล้ว และประเทศสังคมโลกเดี๋ยวนี้ไม่ยอมรับแล้วแต่ก่อนยอมรับเพราะว่าก็เป็นกันทุกประเทศอ่ะจะมาคุณจะบอกว่าประเทศไทยต้องเด่นกว่าคนอื่นต้องดีกว่าคนอื่นไม่ได้แต่ตอนนี้คนอื่นเขาเปลี่ยนหมดแล้ว
อืม อืม
เขาเปลี่ยนหมดแล้วเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อันเนี้ยมัน reflect ไปในเขาเรียกว่า ดัชนีความเชื่อมั่นดัชนีเขาเรียกว่า ดัชนีคอร์รัปชันดัชนีความโปร่งใสตอนเนี้ย ประเทศไทยยังไม่ดีเลยนะยังตกต่ำอยู่ยังตกไปเรื่อยๆอยู่
อืม
ตอนนี้อาจจะตกน้อยลงแล้วเพราะว่ามันก็ผ่านมาถึงจุดนี้
ค่ะ
ทีนี้ก็ โอเคเราก็ไม่รู้ทำยังไงอ่ะจริงๆก็มีการประท้วงมีอะไรก็ไอ้นี่ก็เป็น เป็นภาพลบกับประเทศตลอดเวลา
อืม
แต่ยังไม่ยังไม่ดีขึ้นเท่าที่ควร
ค่ะ
แต่ประเทศอื่นเปิดหมดแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
ถ้าอย่างงั้น ค่ะ
เออก็ก็เป็นว่าเพราะว่าตอนเนี้ย คือพอเกิดเหตุการณ์เรื่อง การเลือกผู้ว่า
อืม
อ่าอันเนี้ยเนี่ย มันก็มันก็เป็นผมเขียนว่าแสงสว่างปลายอุโมงค์ละ
อืม ค่ะ
แสงสว่างปลายอุโมงค์ว่ามันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น
อืม
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยนั่นแหละมันจะ reverse ละ
อืม
ประชาถ้าเกิดเลือกตั้งใหม่แล้วทุกอย่าง clean clear ใช่ไหมแล้วก็อ่ารัฐบาลจะเป็นคนที่ได้รับรับอานัตจริงใช่ไหมเช่นคะแนนเสียงเยอะกว่านู่นกว่าและได้เป็นรัฐบาลใช่ไหมถ้าเกิดว่าคะแนนเสียงเยอะแต่ไม่ได้เป็นรัฐบาลอันนี้ก็เหนื่อยอีกเพราะว่ากลายเป็นว่าอ้าวเฮ้ยแสดงว่ามีปัญหาละใช่ไหมแล้วคนก็อาจจะไม่ยอมรับอีกมันมีหลายเรื่องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าทุกอย่างแบบอย่างที่ว่าเนี่ยเกิดเปลี่ยนแปลงคล้ายๆกับเลือกตั้งกทมอย่างเงี้ยแล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไปด้วยดีทุกคนยอมรับกันอะไรกันรัฐบาลใหม่มานี่ก็มีแมนเดตจากประชาชนเต็มที่เวลาไปคุยกับใครอะไรต่างๆเขาก็ยินดีจะคุยและถ้ายังแสดงได้ว่าความสงบจะมานะแล้วก็จะเป็นประชาธิปไตยทุกอย่างก็ลงด้วยคะแนนเสียงส่วนใหญ่และไม่มีการขัดไม่มีการไปสร้างเงื่อนไขที่จะแบบยุบบ้างอะไรบ้างกลายเป็นว่ารัฐบาลไม่มีความมั่นคงอยู่ไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นปัญหาอีกเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจริงๆแล้วคนที่ติดตามการเมืองอะไรต่างๆเราเองไม่ใช่เป็นเกี่ยวข้องกับการเมืองมากแต่ว่ามันมันเกี่ยวกับหุ้นเรานะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแล้วเราคิดว่าถ้าเกิดมันมันดีขึ้นจริงเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางออกประเทศไทยที่พูดง่ายๆว่าทุกอย่างมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทิศทางได้นะเพราะว่าจริงๆเอ่อแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าประเทศไทยนิ่งเลยเราอาจจะไม่ลงไปนะไม่ไม่ดำดิ่งนะเพราะอย่างน้อยก็ยังพอไปได้นะเศรษฐกิจเราก็ยังยังพอกระกระกระดุกกระดึกไปได้แต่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 
อืม อืม ค่ะ <chuckles> อืม ค่ะ <chuckles> ยังพอเติบโตได้ค่ะ
แต่ไม่ค่อยโตไม่ค่อยโตโตต่ำกว่าศักยภาพแต่ไม่ถึงขนาดแย่แต่พอเกิดโควิดมาก็แย่ลงไปอีกหน่อยใช่ไหมแต่ตอนนี้มันก็จริงๆก็ดูเหมือนกับว่าดีขึ้นอีกนิดหนึ่งละแต่ก็ยังไม่มากนะยังไม่มากเท่าที่ควรนะแต่ว่าอย่างน้อยเป็นสัญญาณว่าเฮ้ยมันมีโอกาสดีขึ้นแล้วถ้าเลือกตั้งออกมาเป็นไปตามคาดอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็ได้รัฐบาลที่ที่ที่มีแมนเดตจริงๆอ่าอันเนี้ยอันนี้น่าคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมีอาจจะว่าประเทศไทยเริ่มฟื้นกลับมาได้แล้ว
แย่ค่ะ ค่ะ อืม
เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นเพราะว่าคนยอมรับมากขึ้นอาจจะมีการเซ็นสัญญาการค้าเสรีอะไรต่างๆเพิ่มขึ้นจะมามันก็กระตุ้นเศรษฐกิจไปได้และนอกจากนั้นเนี่ยถ้าคนมีความหวังมากขึ้นอะไรขึ้นเอ่อมันก็จะช่วยได้ได้หลายๆด้านนะคนที่มาลงทุนเขาก็มั่นใจมากขึ้นก็จะมาลงทุน
ค่ะ อืม
นะโดยรวมแล้ว ก็ต้องถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะอืม
ค่ะ แสดงว่าดรมองเอง คือจริงๆแล้วนักลงทุนแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยก็อยู่บนความคาดหวังของตลาดหุ้นไทยว่าถ้าสถานการณ์ต่างๆดีขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของสถานการณ์การเมือง
อืม
มันก็น่าจะทำให้ในเรื่องของความเชื่อมั่นของนักลงทุนเพิ่มมากยิ่งขึ้น
อืม
สร้างกำลังใจให้กับนักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนได้
อืม
แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันอาจยังไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเหมือนโลกที่มีการเปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
ตลาดเรามันจะถอยหลังลงคลองค่ะดร
คือนาทีเนี่ยมันจริงๆมันนิ่งอยู่ มันมันเหมือนกับรอดู จริงๆประเทศไทยเนี่ยตลาดหุ้นไทยควรจะลงตามต่างต่างชาติที่จริงปีนี้ต่างชาติเนี่ยลงเยอะกว่าเราเยอะ นะตลาดอเมริกาเนี่ย โดยเฉพาะตลาด NASDAQ ตลาดที่เป็นหุ้นเติบโตหุ้นเก็งกำไรสูงๆเนี่ยเขาลงมาหนักมากยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ต้องถือว่าเป็นตลาดหมีเลย นะตลาดใหญ่ๆอย่างดาวโจนส์ก็ลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ตลาด เอส แอนด์ พี ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี นี่คือกลางๆของอเมริกา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งก็เอ่อถือว่าหนักนะ เอ่อแต่ว่ามันเป็นการลงมาจากที่มันตกลงมาที่มันเคยขึ้นไปสูงมากตอนสิ้นปีที่แล้วเนี่ย สิ้นปีที่แล้วเนี่ยเป็นดัชนีที่เป็นพีคของอเมริกาเลย อ่าเป็นยุคทองสิ้นสุดยุคทองพอดีเลยนะหุ้นอเมริกาเข้ายุคทองมาสิบปีละสิบกว่าปีละตั้งแต่ปีศูนย์แปดนะครับตั้งแต่เกิดวิกฤตคราวที่แล้วเนี่ยขึ้นมาตลอด ตลอดม้วนเดียวจบ สิบสอง สิบสามปีสิบสามปีซึ่งแทบจะไม่เคยปรากฏว่า มีช่วงไหนมาสิบสามปีที่ขึ้นไปขนาดนี้เนี่ยน้อยครั้งในประวัติศาสตร์ เพราะนั้นถึงเวลาเหมือนกันที่เขาจะต้องลง ใช่ไหมแต่ลงมาเขาก็ยังยังถือว่าใช้ได้อยู่ เพราะคุณกำไรไปเยอะแล้วคุณลงมานิดหน่อยเนี่ยคุณยังไม่เสียหายอะไรมาก แล้วเอ่อพอลงมารอบนี้เนี่ย ก็อาจจะบอกว่าเรามาจากเรื่องของ ยู เค เรื่องของอะไรต่างๆอะไรต่างๆ แต่โดยธรรมชาติเนี่ยจริงๆถ้าขึ้นมาติดต่อกันสิบสามปีเนี่ย โอกาสที่มันจะลงมันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะนะโดยธรรมชาติ มันจะขึ้นตลอดแบบเป็นต้นไม้ขึ้นไปถึงฟ้าไม่ได้นะเพราะนั้นมันก็ก็โอเค ลงถึงระดับนี้ก็อาจจะดูว่าก็ลงมาพอแล้วนะ นะไม่ควรจะลงต่ำกว่านี้เท่าไหร่แล้ว
อืม
เพราะว่าถ้าดูตามเขาเรียกว่า ดูตามความถูกความแพงพูดง่ายๆนะคือถ้าในระยะยาวเนี่ย
ค่ะ
ความถูกความแพงเนี่ยจะเป็นตัวสำคัญที่สุดใช่ไหม คือเศรษฐกิจจะดีไม่ดีไม่รู้แต่ถ้าหุ้นถูก หุ้นไม่แพงเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยตก ใช่ไหม แต่ถ้าหุ้นไม่ดีไอ้ถ้าถ้า ถ้า เอ่อพูดง่ายๆถ้าหุ้นราคามันขึ้นสูงมากเนี่ยบางทีเนี่ยอยู่ๆมันก็ตกมาได้นะเพราะมันเพราะมัน ขึ้นมาแรงเกินไป เวลาขึ้นมาแรงเกินไปทุกครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัว
อืม ค่ะ
เพราะโดยโดยโดยแบบนี้เนี่ย หุ้นอเมริกาเนี่ย ก็ต้องถือว่ายังเสี่ยงอยู่นะครับแม้ว่าความเสี่ยงผมว่าจะลดลงไปพอสมควรนะเพราะว่ามันมันไม่แพงแล้ว แต่ก็มีความเสี่ยงความเสี่ยงตัวนี้มาจากอะไรครับ มาจากสถานะการเงิน
อืม
ที่จะต้องถูกถูกดูดออก ใช่ไหมเพราะอเมริกาเนี่ยผลิตเม็ดเงินมากเกินไปเข้ามาในระบบ
ค่ะ
และเม็ดเงินไม่มีที่ไป เอาไปใช้ไม่ได้ก็ต้องไปลงทุน ลงทุนซื้อหุ้นซื้อไอ้พวกบิตคอยน์พวกอะไรขึ้นมาเยอะ
อืม
ตอนนี้เขาจะเริ่มดูดกลับ ดูดกลับ นะจะดูดไปเรื่อยๆเป็นเวลาอาจจะเป็นปีหลายปี ซึ่งตัวนี้จะทำให้การลงทุนในหุ้นอย่างในอเมริกาหรือทั่วโลกเนี่ย อาจจะไม่ค่อยดีนะ
อืม
อาจจะไม่ไม่ลงมากกว่านี้แล้วแต่ว่าไม่ค่อยดี แต่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยเรายังมีสภาพคล่อง
ค่ะ
พอใช้ได้นะครับแล้วก็หุ้นเราไม่ได้ขึ้นขึ้นแรง เพราะฉะนั้นในในความรู้สึกผมเนี่ยความเสี่ยงของหุ้นที่จะตกแรงๆในประเทศไทยเนี่ยน้อยกว่า
ค่ะ อืม
นะในในขณะเดียวกันเนี่ย ไอ้การที่จะให้หุ้นขึ้นเนี่ย เยอะๆก็ยาก ทั่วโลก
<chuckles>
ทั่วโลก
ค่ะ
ของไทยนี่ขึ้นไม่ไม่ค่อยได้เพราะว่า เราติด กับดักหลายอย่างในประเทศเอง
ค่ะหลายเรื่อง
หลายเรื่องโดยเฉพาะเศรษฐกิจโตช้า
ค่ะ อืม
แต่แต่บ้านเรายังมีอีกอันหนึ่งที่ยังเก็บ เป็น ปิดอยู่ ถ้าเปิดออกมาเนี่ย
ค่ะ
เหมือนกับเล่นไพ่สเปโตแล้วก็ได้อะไรเนี่ย ก็อาจจะมีก๊อกสุดท้าย
อืม
ก๊อกสุดท้ายก็คือว่า
คือ
สมสมมุตินะเกิด เลือกตั้งแล้วโอ้โหทุกอย่างเหมือนเหมือนกรุงเทพอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วทุกอย่างทุกคนยอมรับหมด นะไม่มีใครแบบจะมาแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องอย่างนั้นอย่างนี้จะขอยุบขออะไรแบบอย่างนี้
อืม
นะทุกคนยอมรับ ใช่ไหม ผมว่าเรามีโอกาสเหมือนกันที่จะ ทุกคนแบบว่าเฮ้ยอ้าวนี่ไงทางออกของประเทศไทย จะมาแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เข้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นทางออกจริงๆ ไม่ได้เป็นแสงที่แบบสะท้อนมาใช่ไหม
ค่ะ
จะมาจากกรุงเทพ แล้วไปถึง เลือกตั้งใหญ่แล้วปรากฏว่า อ้าวนี่ไงทางออกนะปากถ้ำเลยไม่ใช่เป็นแค่แบบแสงโผล่มาจากที่สูงๆขึ้นไปไม่ได้
อืม ค่ะ อา
ก็มีโอกาสเหมือนกันที่บอกว่าเฮ้ย บ้านเรานี่หุ้นไม่ได้ไปมาเจ็ด เจ็ดแปดปีแล้วมั้งนะหุ้นไม่ได้ไปไหนมาไม่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีแปดปีแล้ว
ค่ะ
มันก็ต้องถึงเวลาที่มันจะแบบว่า มีอะไรวันดีๆบ้างไง วันมืดมน
อืม
เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมันอาจจะผ่านไป
ค่ะ
แล้วมันจะมีแรงฮึด นะแรงฮึดว่าเฮ้ยเรายังไปได้อีกหน่อย
อืม
อ่าแต่ไปไปแล้วต่อแค่ไหนอีกเรื่องนึงนะแต่จะมีโอกาส
<chuckles> ขอให้ได้ไปก่อน <chuckles>
เอ่อแต่จะมีโอกาสเพราะว่า ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ยไปดูให้ดีนะหุ้นขึ้นเพราะว่าคนมีความหวัง
ค่ะ
นะคนมีความหวังว่าจะมีรัฐบาลใหม่ที่จะมาทำกู้กู้เศรษฐกิจกู้อะไรต่างๆจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่มันมีความหวัง
ค่ะ อืม
เลขความหวังเนี่ยมันมันไม่เกี่ยวกับพวกตลาดหุ้นเยอะเพราะคนที่มีความหวังเนี่ยเขาจะเข้าไปซื้อหุ้นเขาจะเห็นว่าอนาคตสดใส
อืม
เดี๋ยวมันจะดีขึ้นอะไรขึ้นก็จะไปซื้อซื้อผิดหรือถูกอีกเรื่องนึงแต่การเข้าไปทำอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้หุ้นเนี่ยขึ้นไปได้นะ
อืม ค่ะโอ้
ซึ่งก็หวังผมก็หวังอย่างนั้นอยู่ <chuckles>
เชื่อว่านักลงทุนก็หวัง
หวังว่าจะจะมีก๊อกเออใช่ใช่
ค่ะ เชื่อว่านักลงทุนก็หวังที่ดรบอกนะคะ
ใช่
เกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์การเมือง
ครับครับ
วันนี้ชวนดรมาคุยกันในประเด็นนี้ เพราะว่าแน่นอนเลย ดรนิเวศน์เนี่ยเป็นที่รู้จักในเรื่องของวงการการลงทุน
อ่า
แล้วก็
ครับ
อยู่มาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมาทุกยุคทุกสมัยแล้วนะคะ น่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมอง
ใช่ใช่
แล้วก็แชร์ความคิดเห็นให้กับนักลงทุนเพื่อเตรียมพร้อมรับมือเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แน่นอนการเมืองถือว่าเป็นปัญหาอาจจะกวนจิตกวนใจนักลงทุนแหละ แต่ทิศทางหลังจากนี้รวมไปถึงคำแนะนำจากดรนิเวศน์ในครั้งนี้นะคะ
ครับ
เชื่อว่านักลงทุนจะได้รับฟังคำแนะนำดีๆกันด้วย แล้วก็มีความหวังไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณดรมากๆเลยนะคะที่พูดคุยกัน
ได้ครับ
และเดี๋ยวโอกาสหน้าพูดคุยกันใหม่นะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ชมสามารถติดตามรับชมรับฟังกันได้นะคะ ทั้ง Market Today ที่เรามีการพูดคุยกันเป็นประจำ รวมไปถึง Market Today ที่เป็น EXCLUSIVE แบบนี้นะคะ ผ่านช่องทาง ไลน์ Market Today ของเราได้นะคะ ส่วนสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจ เดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ